กลับสวัสดีผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะสอนเพิ่มยอดติดตามโปรไฟล์บน instagram นั่นเองผมที่ยอดติดตามน้อยๆนะผมจะเพิ่มครับผมตรงนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับเอาละวันนี้นะผมวันนี้เราจะเพิ่มยอดติดตามโปรไฟล์บน instagram นั่นเองกดที่ instagram เลยนะครับผมอ่ะส่วนหมวดหมู่ตรงนี้ผมหมวดหมู่ตรงนี้คุณก็เลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการได้เลยผมหรือว่าคุณจะเลือกตามผมก็ได้นะครับจะมีประมาณนี้เลยนะผมหมวดหมู่นะครับผมเอาวันนี้ผมจะเพิ่มยอดติดตามนะขอขอเป็นอันนี้กันผมเพิ่มผู้ติดตามสูงที่สุดนะครับอ่ะส่วนบริการบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยผมมีบริการประมาณนี้เลยนะครับผมขอเลือกเป็นบริการแรกแล้วกันนะครับ ส่วนลิงก์ตรงนี้ผมลิงก์ตรงนี้คุณกับคุณจะเพิ่มได้เลยครับผมคือบนนี้นะครับแล้วก็วางครับผมตรงนี้ก็เป็นเสร็จสิ้นแล้วนะครับส่วนจำนวนขอขอไปผมส่วนจำนวนผมจำนวนตรงนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยครับผมขอเลือกไปสักร้อยนึงแล้วกันนะครับจำนวนค่าเวลาเฉลี่ยให้ผมในค่าใช้จ่ายก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครผมไม่กดสั่งซื้อล่างตรงนี้ผมก็มีรายละเอียดคำอธิบายผมตรงนี้อาจกดสั่งซื้อได้เลยนะครับเผื่อไม่แน่ใจนะผมอาจจะเป็นประมาณนี้เลยครับผมอาจจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันแบบนี้นะครับอ่ากดสั่งซื้อเสร็จผมรับการสั่งซื้อแล้วก็ผมไปหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ผมก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาเดี๋ยวผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับตอนนี้ยอดติดตามผมก็มีประมาณร้อยสิบสี่ผมขออนุญาตรีหนึ่งทีนะผมยอดจะเพิ่มนี่อย่างนี้นะครับผมแต่ถ้ารีไปแล้วผมยอดยังไม่เพิ่มมาผมนี้ขออภัยด้วยนะครับผมขอทำรายการตามคนหน่อยนะครับผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่าวันนี้ผมขอตัดภาพไปต่อที่ยอดเพิ่มเลยแล้วกันนี้ครับอ่ะผมเลยผมตัดภาพมาผมตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มที่ร้อยจากตอนแรกมีแค่ร้อยสิบสี่ผมตอนนี้ก็เพิ่มเป็นสองร้อยสิบสี่แล้วผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเอาละคลิปนี้ผมก็ไม่จะพูดไม่จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับกลับลาแล้วครับผมขอบคุณครับ